คาถาขับไล่สิ่งชั่วร้าย ใช้ท่องกับน้ำบริสุทธิ์แล้วนำมาประพรมให้ทั่วบริเวณที่นั้นๆ จะช่วยแก้อาถรรพ์ต่างๆ ณ ที่นั้นได้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะโทรัง อะตะระโร เวสะวะโน นะหะปิ ปิสาคะตาวาโหมิ มหายักขะ เทพะอนุตตรัง เทพัดดา เทพะเอรักขัง ยังยังอิติ เวสะวะนัน ภูตัง มหาลักชามนง มะภูอารักขะ นะพุทธิมาตัตตนัง การปฏิทิสา สัพเพยักขาปลายตนิ